จากการที่ว่าเรา ทำทิ้งไว้อยู่ประมาณสักสี่เดือนห้าเดือน เนี่ยเนาะเราพอทาป้องกันมอดเสร็จแล้วเราก็เอามาย้อมสีครับผม กว่าจะได้กว่าจะได้เก้าอี้ตัวนี้ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ต้องใช้เวลาอย่างน้อยประมาณสี่ถึงหกเดือน ถึงจะได้เก้าอี้ขึ้นมาที่ว่างานดีๆนะทำไมถึงต้องใช้เวลาเราต้องรอให้ระยะเวลาให้มันแห้งเท่านั้นเองครับผมที่ผมทำมานะถ้านับจากไม้สดนะ ถ้าจากไม้แห้งเลยก็ก็ก็ไม่ไม่กี่วันนะครับบางครั้งไม้แห้งไม่ได้เตรียมไว้ครับ เนี่ยบางครั้งเราเตรียมไว้มันมันไม่พออย่างเงี้ยเราก็ต้องเอามาเตรียมเอามาเก็บงานเอามาย้อมสี อ่า บางคนว่าเก้าอี้ไม้ไผ่ดีๆใช้เวลานานเท่าไหร่อย่างเงี้ยถ้าเริ่มจาก ไม้ตัดมาจากเอาตัดออกจากต้นมานะนับไปเลยครับอีกหกเดือนครับ ถึงจะทำงานเกรดเกรดดีๆป้องกันมอดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะงานสีสวยๆอ่าอยากได้สีอะไรก็ตามใจเราเลยอย่างเงี้ยนะครับ มันจะใช้เวลาประมาณเนี้ยประมาณหกเดือนครับ ถ้าเป็นงานเกรด เอ ต้องผมของผมนี่ต้องใช้เวลาเกือบปีแปดเดือนนะครับกว่าจะได้เก้าอี้มาตัวหนึ่งนะครับต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาในการรอเงี้ยรอเพื่อให้ไม้ไผ่มันแห้งจริงๆเงี้ยครับผมถ้าเพราะเพราะผมไม่มีเครื่องอบไม่มีอะไรเนาะก็ต้องอาศัยธรรมชาติช่วงหน้าฝนนี่ลำบากเลยครับ ช่วงนี้ก็ยังชั่วหน่อยเพราะว่ามัน มันมีแดดมีอะไรเยอะเราก็สบายขึ้นมาเยอะอย่างเงี้ยครับผมคือไม่ต้องเข้าห้องอบอะไรก็ได้ วัดที่ความชื้นความชื้นของไม้ไผ่นี้เราเรามีเครื่องวัดหรือกะด้วยสายตาก็ได้ครับหรือว่าความชื้นมีอย่างน้อยประมาณสัก เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราถึงจะเอามาย้อมสีได้นะครับผมถ้าไม้ไผ่ไม่แห้งเนี่ยเอามาทำสีย้อมสีป้องกันมอดก็ไม่ได้ทาสีไปเดี๋ยวราก็ขึ้นครับผมไม้ไผ่เนาะถ้าเรารู้วิธีหลักแล้วว่าไม้ไผ่แห้งดีแล้วเนี่ยทาสีไปเถอะจะย้อมสีอะไรก็ได้จะยงลงสีวานิชอบแห้งจะลงสียูนิเทนแลกเกอร์เงาขัดแว็กทำได้ทุกอย่างครับถ้าไม้ไผ่มันแห้งแล้วนะถ้าไม้ไผ่มันยังไม่แห้งเนี่ยพี่ๆเขาทาสีไปแล้วเนี่ยโอ้โหยากครับผม เดี๋ยวปัญหาตามมามอดกินราขึ้นอย่างเงี้ยครับผมอันนี้อันนี้เป็นแค่รอบแรกอยู่นะเดี๋ยวต้องทาอีกสักสามรอบนะครับ สามรอบกว่าจะได้ชิ้นงานขึ้นมาชิ้นชิ้นหนึ่งเนี่ยทาแล้วก็ขัดขัดแล้วก็ทา ทาแล้วก็ขัดอยู่นั่นแหละครับ อ่าอันนี้คือขัดแค่เป็นสีรองพื้นนะเสร็จแล้วก่อนที่เรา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 จะเคลือบเงาเราก็ต้องเอามาขัดอีกอะขัด ลงสียูนิเทนลงสีเคลือบเงาเสร็จรอบรอบแรกเสร็จแล้วก็ต้องเอามาขัดอีกครับ ขัดแล้วขัดอีกครับผมเนี่ยกว่าจะได้ขึ้นมาแต่ละชิ้นอันนี้ยังไม่ถึงกระบวนการเนาะลงสีรอบแรกไปอยู่นะครับผมแล้วต่อไปพี่เขาก็จะอ่าจะจะเอาสีอะไรก็ได้อันนี้เป็นสีสีรองพื้นเนาะ อ่าคือ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าว อันนี้อันนี้ทำอะไรครับ ฮะ
ทาให้มันทั่ว
อ๋อทาให้มันทั่ว อ่า โอ้โห คนตัวใหญ่ก็สบายครับผมยกไม่ไหวครับผมตัวเล็ก อ่าที่เขาก็ทาทาสีช่างสีครับเนี่ย ช่างทำสีทาสีอันนี้ใช้ใช้แบบมือทานะ ไม่ได้ใช้เครื่องครับ ใช้แปรงทาทาทาเอาบางที่อาจจะมีเครื่องนะ มีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องพ่นสีกาพ่นก็ได้หมดแต่ถ้ามันมันตัวเดียวอย่างเงี้ย เราจะใช้เครื่องพ่นค่าล้างกาก็หมดไปแล้วต้นทุนมันก็สูงเนาะเราใช้แปรงทาดีกว่าอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่าแล้วแต่ชิ้นงานถ้ามันเยอะๆอย่างเงี้ยมันมันง่ายครับผมเนี่ยอันนี้ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทานะก็เก็บรายละเอียดเก็บอะไรอย่างเงี้ยทาสีสี ทาสีรอบแรกก็เริ่มเปลี่ยนไปนิดนึงทาสีรอบสองก็จะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยจนที่เราพอใจอะครับผม โอเคนะครับกับการ ทำสีเนาะทำสีไม้ไผ่นะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะเอามาถ่ายให้พี่เขาดูเนาะว่าหน้างาน